ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ HYUNDAI H1 คันนี้นะครับในการซ่อมไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกติดปกตินะครับ ขอไฟเข้ามานะครับ ไฟถอย โอเคนะครับทุกระบบขึ้นปกติ ครับ โอเคเรียบร้อยครับลูกค้าท่านไหนครับมีปัญหานะครับ ในเรื่องของไฟเบรกไม่ทำงานไฟถอยไม่ทำงานนะครับหรือปัญหาไฟหน้านะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ติดต่อได้ที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคุณเด่นได้เลยนะครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ HYUNDAI H1 นะครับมาดำเนินการแก้ไขในเรื่องของไฟเบรกไม่ทำงานนะครับทั้ง3ดวงเลยนะฮะก็จากการประเมินเบื้องต้นนะครับอาจจะเป็นที่ชุดระบบไฟนะครับหรือเป็นชุดสวิตช์ไฟเบรกนะครับต้องให้ช่างเช็คดูนะครับก็ปกติอาการเสียของไฟเบรกเนี่ยอาจไม่ควรปกติจะไม่เสียพร้อมกันทีเดียวทั้งสามหลอดเลย นะครับก็อันนี้เหยียบเบรกอยู่ใช่ไหม โอเคครับเหยียบเบรกอยู่ไม่ขึ้นนะครับไฟเบรกไม่ขึ้นทั้งหมดเลยนะฮะ โอเคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ทีมช่างนะครับดำเนินการเช็คนะครับว่าเป็นที่ชุดไหนนะครับ โอเคครับไฟเลี้ยวขึ้นปกติครับไฟถอยขึ้นปกติไฟหรี่บอย โอเคครับ นะฮะยกเว้นไฟเบรกอย่างเดียวนะครับที่ไม่ขึ้น โอเคครับเดี๋ยวดำเนินการได้เลยครับ